สวัสดีจ้าช่องแม่เพรียว ชาแนลค่ะมันนี่สิมาอีพาท่านผู้ชมมาเบิ่งอาหารเช้าท่านผู้เฒ่าค่ะอีเพิ่นว่าอีอาหารเช้ามันเห็นถือแข้วเพิ่นค่ะเอต้มอีงัวเผา
นะ อย่างนี้
งัวน้อยงัวเผาค่ะ แม่เพรียวซื้อเมื่อวานอยู่ตลาดนัดโพธิค่ะนี่ นะคะ เพิ่นจัดการต้มผู้เดียวเพิ่นเลยมาเช้าอีแม่เพรียวซื้ออี ร้อยหนึ่งค่ะ แล้วก็นี่ค่ะแจ่วเพิ่นตามเองค่ะแจ่วอีผักบัวอีพริกสดเท่านี้แหละค่ะผักบัวอี แม่เพียวซื้ออยู่ร้านอยู่ทุนห้าบาทค่ะเนี่ย อาหารเช้าเพิ่นค่ะแต่ว่าคาดอีปลาเด็กขวดเพราะว่าปลาเด็กขวดมดแม่เพียวไม่ได้ไปซื้อ มดแต่เมื่อวาน แล้วก็เซฟเซฟถือแขวนางเอ้ยเพิ่นว่า อาหารเช้าของผู้เฒ่าเพิ่นค่ะ ของแซ่บมดเข้าเป็นติ๊บก็ไปยักเนาะเฒ่าเนาะมดเลยเนาะ
บ่หมดเลยครีมนะ
วันนี้สิมีเมนูเวลเมนูรายการที่ไปใส่มานี่
ตัดหญ้าหว่านปุ๋ย
กิน ตัดหญ้าหว่านปุ๋ย
หว่านปุ๋ยหญ้า
เดี๋ยวสิแม่เพียวสิ พาไปส้มไอ้ตอนเพิ่นรีวิวหว่านปุ๋ยหญ้าไอ้แพงโกล่าที่ว่าเพิ่นตัดไปค่ะเพราะว่าแม่เพียวได้ปุ๋ยแล้วค่ะเมื่อวานนะ เพิ่นก็ลักไปใส่ผู้เดียววางแรงแม่เพียวก็นอนเมื่อวานนี่ก็ได้เมื่อย เพลียแดด ขอจบคลิปสั้นแค่นี้นะคะฝากช่องแม่เพียว ชาแนลด้วยค่ะผิดถูกยังไงว่ากันนะคะช่องแม่หัดทำค่ะ ขอบคุณค่ะฝากกดติดตามด้วยนะคะ